เรื่องเล่าจากอาโป ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมรับฟัง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับขอบคุณครับ
บ้า ดิบ ดุ ก่อนถึงยุคเฟื่องฟูของบ้านจัดสรรคนไทยนิยมซื้อที่ดินปลูกบ้านอยู่อาศัยเอง เจ้าของที่ซึ่งมีด้วยกันเป็นสิบสิบไร่จัดแบ่งที่ดินเป็นแปลงเล็กๆขนาด100 ตารางวาที่ส่วนหนึ่งใช้ทำถนนผ่ากลาง ทำให้ที่ดินมีราคาสูงขึ้นขายง่ายขึ้น ผู้คนที่ปลูกบ้านอยู่ในซอยเดียวกันนานหลายสิบปีจึงรู้จักกันหัวซอยยันท้ายซอย สมัครสมานปรองดองมีอะไรก็ถ้อยทีถ้อยอาศัย ต่อมาบ้านบางหลังย้ายออกไป เพราะได้ที่อยู่ใหม่ดีกว่าเดิม ส่วนที่เก่าก็ให้เช่าไปพลางก่อน เหตุการณ์ต่อไปนี้เกิดขึ้นในซอยย่านชานเมือง เจ้าของบ้านย้ายไปอยู่หมู่บ้านจัดสรรส่วนบ้านเก่าซึ่งอยู่มาหลายสิบปี ให้น้าผู้ชายชื่อหมงเช่าในราคามิตรภาพ น้าหมงเป็นชายวัยเฉียด60รูปร่างสูงโปร่งหล่อเหลาเกินชายวัยเดียวกันมีเมียหนึ่งลูกสามแต่ไฟยังแรงอยู่ คว้าแม่ม่ายลูกติดเป็นเมียน้อย พาแม่ม่ายมาอยู่ที่บ้านเช่าเป็นรังรัก ได้เสียอย่างลับๆมา 2-3 ปี แม่ม่ายบินไปทำงานอะไรก็ไม่รู้ที่เมืองนอกทิ้งลูกชายวัยรุ่นให้อยู่ที่บ้านหลังนั้น น้ำหมงก็ใจดียอมให้อยู่ตามสบายตัวเองกลับไปอยู่กับลูกเมียตามเดิม ฝ่ายเจ้าออสเรียนพาณิชย์ปีหนึ่งแค่เทอมเดียว ได้เมียเป็นเด็กสาวห้องเดียวกัน พาเมียมาอยู่กินที่บ้านเช่า2 ชั้น ที่ว่าอยู่ในซอยย่านชานเมือง อยู่ไปอยู่มามีเพื่อนตามมามั่วสุมตั้งก๊วนเสพยาบ้า นักเสพเป็นเด็กพาณิชย์สถาบันเดียวกับเจ้าออสทั้งสิ้น หนุ่มเสพได้สาวเสพดีเสพแล้วก็บ้าสมกับชื่อยาบ้า เอะอะมะเทิงไม่เกรงใจใคร มีแต่ใครต้องยำเกรงพวกมัน บุคคลที่ควรเอ่ยถึงในกลุ่มนักเสพได้แก่นายออสกับนางไก่เมียสาว นายทศนายแก่นายควร นายออสกับเมียมีความสำคัญในฐานะเจ้าของบ้านเช่า ส่วนนายทศนายแก่นายควรเป็นวัยรุ่นกระเป๋าหนักเพราะหาลำไพ่จากการเป็นนักย่องเบา มีรายได้ซื้อยาบ้าเสพเปรมปรี แถมมีเหลือให้เด็กสาวปีหนึ่งซึ่งรายได้น้อยมีโอกาสลิ้มรสบ้าด้วย บรรดาเด็กสาวนักเสพก็ใจแตกใครซื้อยาบ้าให้เสพก็ตอบแทนความใจดีด้วยการหลับนอนกันอย่างไม่อายผีสางเทวดา เพราะสิ่งที่เสพก็คือยาบ้าทำพิลึกพิลั่นได้ทุกอย่างสุดแท้แต่ความบ้าจะบงการ แต่บางครั้งบางคราวถ้าเห็นว่าร่างกายสะสมพิษบ้าไปไว้มากเกินไปก็พักจากยาบ้าซื้อเหล้ายาปลาปิ้งมาสู่กันกินโดยล้อมวงดื่มเหล้าที่สนามหญ้าหน้าบ้าน อันว่าเหล้าไม่ใช่น้ำประปา ระดกเข้าไปหลายแก้วย่อมมึนเมาสามารถเอะอะมะเทิงไปพอๆกับตอนเมายาบ้า ผู้คนในซอยเดินกลับบ้านตอนเย็นไรบังอาจเหลือบมองอย่างรังเกียจ มันต้องเจอดีทุกรายไปโดยเฉพาะในทศในแก่ในควรสามหัวโจกอายุมากกว่าใครเพื่อน ผ่านเรื่องชั่วๆมาอย่างโชคโชน สะสมความเป็นอันธพาลเอาไว้เต็มสายเลือด และน่าจะมีความเก็บกดอะไรบางอย่างอยู่ในใจ พร้อมจะระเบิดได้ทุกครั้งถ้าเมาได้ที่ พวกผู้ใหญ่วัย60-70เห็นกวนยาบ้าอยู่ในชุดเด็กพาณิชย์แต่มั่วสุมในสิ่งที่ไม่ควรทำท่านปลายตามองดูแล้วก็อดที่จะขมวดคิ้วย่นถอนใจใหญ่ซะไม่ได้เป็นเด็กยังเหลวไหลขนาดนี้ถ้าเรียนจนเป็นคนวัยทำงานจะเหลวแหลกสักขนาดไหน อนาคตของชาติบ้านเมืองจะเป็นเช่นไรแต่คลื่นลูกใหม่เอาแต่สะสมเศษขยะไว้ในสมองไม่มีความรู้ติดตัว ในทศเจ้าของขึ้นเสมอ ถ้าได้เห็นแววตาสมเพชจากผู้ใหญ่วัยเฉียดโลง และจะทำหน้าที่ตัดริบบิ้นเปิดงานเอะอะมึงว่าพาโวยนำร่องให้คนในกวนเอาเป็นเยี่ยงอย่าง เอ๊ะ พวกเองเห็นอะไรไหมวะ มีคนเข้าหมั่นไส้ ที่เห็นพวกเราน่ะแดกเหล้ากันคลึกเคลิน พูดก็พูดเถอะวะ แดกเหล้าก็เงินของข้าโว้ย ไม่รู้ว่าเป็นหนักหัวใครตรงไหนอ่ะเนี่ยระวังให้ดีเถอะ มันไส้ข้าบ่อยๆ ถ้าเกิดข้ามันตีนขึ้นมามั่ง เรื่องมันจะยุ่งนะโว้ย บัวดีก็ถูกเองอันว่าแกงมัสมั่นตีนเนี่ยนะแดกเข้าไปแต่ละชามอิ่มตีนอย่าบอกใครเชียว หรืออยากจะลองชิมมัสมั่นตีนเฮ้ก็ว่ามา ในแก่เสริมความชั่วให้ในทศได้เป็นปีเป็นขลุ่ย ฝ่ายในควรก็เกรงจะน้อยหน้าเพื่อนฝูง
บางคันนึกว่ากูแก่จะเข้าโลงอยู่แล้วอ้อนตีนขนาดไหน ก็คงไม่มีใครเอาเรื่องเอาราวหรอก นี่นะเฮ้ย ต่อให้แก่ขนาดนอนอยู่ในโลงข้าก็เคยลากคอออกมากระทืบมาแล้วนะโว้ย
คารมสามหาวห้าวเป้งของสามเกลอหัวโจก ได้รับการสนับสนุนด้วยเสียงโฮฮาจากชาวกวนยาบ้า แต่ยินไปยันหัวซอยท้ายซอยราวกับเสียงเปรตครวญ พวกผู้ใหญ่วัยดึกต้องเร่งฝีเท้าก้าวเดินให้เร็วยิ่งขึ้น พ้นหน้าประตูรั้วของพวกเด็กอุบาทได้เร็วเท่าไหร่ก็จะปลอดภัยเท่านั้นผู้ใหญ่ที่มีรถส่วนตัวขับทำไมจำเป็นจริงๆ จะไม่ใช้การเดินเป็นอันขาด นอกจากไม่รู้จักเคารพยำเกรงผู้อาวุโสกว่า เด็กวัย10 ขวบขึ้นไปตกเย็นกลับจากโรงเรียนเดินเข้าซอยกลับบ้าน ถ้าเด็กมากันหลายคนทำเสียงเจี๊ยวจ้าวร่าเริงตามประสาเด็ก ก็อยู่ในข่ายที่เดนสังคมกวนนี้ต้องจัดหนักด้วยเช่นกัน โดยในทศจะเป็นคนตัดริบบิ้นเปิดมหกรรมกวนอ้อยเด็กเช่นเคย
ไอเด็กพ่อแม่ไม่สั่งสอน รู้พวกเองไม่เคยสอนวิชาสมบัติผู้ดีหรือไงวะ เห็นผู้ใหญ่นั่งหารือเรื่องธุรกิจการงาน ดันร้องตะโกนเสียงดัง หรือว่าพ่อเองใหญ่ครับซอยนี้วะ ข้าจะได้ลากคอพวกเอง ไปจับเข่าคุยกับพ่อของเองหน่อยว่า อะไรกันนะ พวกฉันสนุกกันอยู่ดีๆนะ ไม่เกี่ยวอะไรกับพวกน้าสักหน่อยอ่ะ อ๋อไอเด็กแวนี่เถียงคำไม่ตกฟากเลยว่ะ เด็กกว่านี้ข้าก็เคยกระทืบจนร้องไม่ออกมาแล้วนะโว้ยฮะหรืออยากลองดีก็ว่ามาเลยนะ จะได้ขอกระทืบให้สำนึกกลาหัวเดี๋ยวนี้
ในแก่หลุนผันลุกจากเก้าอี้สนามทำท่าจะกระโดดออกไปนอกรั้วบ้านเพื่อจัดหนักกับเด็กๆซุ้มเสียงอันดุร้ายหูตาขุ่นขวางเหมือนหมาบ้า บรรดาเด็กนักเรียนชั้นประถมเห็นแล้วหัวใจหล่นหายไปอยู่ที่ตาตุ่ม ชวนกันโกยอ้าวกลับบ้านอย่างไม่คิดชีวิต แต่สิ่งที่พวกเดนสังคมโปรดปรานอย่างสุดๆก็คือ การได้พูดจาเหน็บแนมแกมประชดผู้หญิงทุกรุ่นวัยสาวน้อยวัยขบเพาะหรือรุ่นน้ารุ่นป้าตลอดจนรุ่นคุณย่าคุณยายถ้าเดินผ่านหน้ารั้วบ้าน จะตกเป็นอาหารปากอันโอชะ ของพวกมันในทันที สาวใช้บ้านคนรวยนางหนึ่งชื่อนางมาปรางเพิ่งแตกเนื้อสาวหุ่นทั้งบะทั้งบอง ตามประสาบ้านนอกเข้ากรุง ยังไม่รู้จักแต่งแต้มประทินโฉม คุณแม่บ้านไว้ดึก แต่ก็ไม่ถึงกับดึกสงัด อยู่รับใช้คุณหญิงเจ้าของบ้านมานานได้เลื่อนเป็นต้นห้องใช้สอยสาวใช้รุ่นใหม่ได้ตามสบายถ้าต้องการซื้อโน่นซื้อนี่นั่นที่ร้านโชห่วยปากซอยจะอาศัยนางมาปรางเป็นมือเป็นตีนให้ นางมาปรางถือเป็นอาหารปากอย่างดีของสามหัวโจก พอเดินผ่านหน้าบ้านจะตะโกนแซว เดินเบิดจำเบิดจำเบิดจำเบิดไปถึงไหนฮะควายหายได้ไงถ้าหาควายไม่เจอ เรามาหาควายในนี้ก็ได้นะคนสวยควาย นายทศออกเสียงควายเป็นสำเนียงชาวอีสานฟังให้ดีจะพิลึกพิลั่นเหลือเกินเหลือการ นางมาปรางยังไม่โง่เท่าควายรู้ว่าพวกเดนสังคมหมายถึงอะไรเกิดความเขินอายจนตัวชาเดินขาปัดป่ายเข้าขวิดกันแทบล้มคว่ำขมำหงายฝ่ายในแก่ก็ตะโกนตามหลัง ควายอยู่ทางนี้จะไปทางไหนที่รักนี่ควายอยู่นี่ที่รัก นางมาปรางเดินแช่งชักหักกระดูกพวกมันไปตลอดทาง แต่ไม่กล้าขึ้นเสียงทะเลาะเพราะพวกเสพยาบ้าตอนกินเหล้าล้างพิษในเส้นเลือดความบ้าบวกกับความเมาด้วยฤทธิ์แอลกอฮอล์จะเร่งความชั่วของมันให้เพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณ อาจฉุดคร่าไปทำอนาจารเสียเมื่อไหร่ก็ได้ ฝั่งตรงข้ามกับบ้านเช่าที่กวนยาบ้าใช้เป็นที่ซ่องสุมมีบ้านร้างปลูกอยู่บนพื้นที่200ตารางวามีรั้วรอบขอบชิดตัวบ้านเป็นเรือนไม้2ชั้นสร้างไว้ติดรั้วด้านหลังปัจจุบันในปีนั้นสนามหญ้าหน้าบ้านกลายเป็นป่าละเมาะรกชัดร่มครึ้มไปด้วยสแก่และต้นมะเดื่อ บริเวณโคนต้นมีพงหญ้าขึ้นสูงท่วมเอว เล่าลือกันว่าหลังจากเจ้าของบ้านคนสุดท้ายถึงแก่กรรม ลูกสาวไปอยู่เมืองนอก ไม่เคยย้อนกลับมาดูดำดูดีบ้านพร้อมที่ดินอีกเพราะว่ากันว่าเจ้าของบ้านแต่ละรุ่นต่างเสียชีวิตอย่างลึกลับมีเงื่อนงำยอกย้อนซ่อนเงื่อน ทำให้ทุกรายตายโหงอย่างน่าสยดสยอง เมื่อหลายปีก่อน เคยมีพวกวัยรุ่น ใช้เป็นแหล่งสำราญกินเหล้าดีดกีตาร์คลุกเคล้าคาวโลกี จนกระตุ้นความเฮี้ยนของผีตายโหงให้สำแดงร่างจัดหนักกับพวกมันถึงขั้นขวัญหนีดีฝ่อจับไข้หัวโกรน หลังจากวัยรุ่นกลุ่มนั้นประสบชะตากรรมอย่างร้ายผู้คนในซอยไม่มีใครกล้าเข้าไปยุ่มย่ามที่บ้านร้างนั้นอีกเลย ส่วนแก๊งเสพยาบ้า เพิ่งมาอาละวาดได้ไม่กี่เดือนยังไม่รู้กิตติศัพท์ความเฮี้ยนของบ้านร้างประกอบกับฤทธิ์ยาบ้า ทำให้พวกมันไม่หวั่นเกรงหน้าอินหน้าพรหมกล้าแลกกล้าลุยไม่เลือกหน้า แม้แต่ตำรวจก็มาอยู่ในสายตาของพวกมัน กระทั่งพลบค่ำ ของวันที่พวกมันเกะกะเกเร เอากับคนแก่เด็กและผู้หญิงชนบทซื่อๆเซ่อๆอย่างนางมะปราง วงเล่าที่สนามหญ้าหน้าบ้านกำลังคลึกครื้นกับแกล้มหลายจานวางอยู่เต็มโต๊ะ ทันใดนั้นเอง วัตถุบินลึกลับอย่างหนึ่งลอยหวือมาบนอากาศอันขมุกขมัวหล่นโครมลงกลางวงเล่าเสียงดังสนั่น
ไอ้ นี่มันอะไรกันวะฮะ
เสียงวัตถุลึกลับหนักเป็นกิโลกิโลหล่นโครมครามบนโต๊ะอย่างแม่นยำเป็นจับวาง ตามด้วยเสียงถ้วยจานชามตลอดจนแก้วเหล้าขวดเหล้าตกแตกกันโพลงเพลงโพลงเพลง ต่อด้วยเสียงร้องอุทานอย่างตกใจของนายทศหัวโจกใหญ่ ซึ่งกำลังยกแก้วขึ้น เตรียมจะซดเหล้าให้ชุ่มกระเดือกเศษวัตถุลึกลับชิ้นหนึ่ง ก็กระเด็นมากระทบแก้วเหล้าแตกกระจายคามือ น้ำสีอำพันสาดกระเซ็นอาบเสื้อผ้าของนายทศจนชุ่มโชก บรรดานักเสพยาบ้าที่หันมาโกงเหล้าล้างพิษซึ่งตกค้างเพ่นกันไปคนละทิศละทางเหมือนผึ้งแตกลัง พอตั้งสติได้ มองไปรอบๆบริเวณก็เห็นเศษวัสดุก่อสร้างจำพวกก้อนอิฐขนาดใหญ่ถนัดใจ คือตัวการถล่มวงเหล้าให้กระเจิดกระเจิง ยังไม่รู้เท่านั้นว่ามันลอยมาจากทางไหนและใครเป็นคนขว้างเข้าใส่ นายทศหายตกใจก็รีบร้องตะโกนด่ายังเดือดดาล
หมาตัวไหนรอบกัดวะ หน้าตัวเมียนี่วะ แน่จริงโผล่หัวออกมาเลยมาเจอกับข้าตัวต่อตัว แล้วเองจะรู้ว่า ฮะเล่นก้าใครไม่เล่น มาเล่นกับคนอย่างไอ้ทศเนี่ยอย่าให้จับได้นะเว้ยว่าฝีมือใคร พอรู้ตัวคนขว้างแล้วก็พอจะกระตืบทั้งครอบครัวเลย
นายแก่ก็ขู่ฟ่อฟ่อยังโกรธจัด เพราะเสียหน้าของพวกเด็กพาณิชย์ปีหนึ่ง โทษฐานเผลอแสดงความตกใจสุดขีด เพ่นหนีจากที่เกิดเหตุไปหลบอยู่ในมุมลับหูลับตา เท่ากับโชว์ความปอดลอยให้เด็กๆเห็น ศัพท์วัยรุ่นสมัยนั้นเรียกว่าเสียหมาถึงขั้นหน้าแตกหมอไม่รับเย็บ เสียงแก๊งนักเสพยาบ้าตะโกนด่าผู้บังอาจก่อกวนความสุขจนฟังไม่ได้สับว่าเสียงใครเป็นเสียงใครเพื่อนบ้านใกล้เคียงทั้งซ้ายและขวาและด้านหลัง ปิดประตูหน้าต่างกันเงียบกริบเพื่อหลบเลี่ยงความผ่านของพวกมัน นายสมควรมีนิสัยละเอียดถี่ถ้วน สังเกตจุดที่ก้อนอิฐตกกระทบโต๊ะหินขัดบนสนามหญ้า ทิศทางที่ลอยเลี้ยวๆมาเป็นหน้าบ้านซึ่งฝั่งตรงข้ามเป็นบ้านร้าง
เฮ้ย มือมืดแม่ง ซุ่มอยู่ในบ้านร้าง ใช้ความมืดของที่นั่นเป็นฉากกำบัง ตอนนั้นก้อนอิฐมาขว้างบ้านเราอ่ะ ทิศทางในก้อนอิฐตกใส่โต๊ะมันฟ้องอยู่เว้ย เฮ้ย บุกเข้าไปล่าตัวไอ้มือมืดซะเดี๋ยวนี้เลยดีมาก อย่าเพิ่งใจร้อนวู่วาม
นายแก่โบกมือส่งซิกห้ามปรามนายสมควร
บ้านร้างหลังนั้นน่ะเขาเลยก็ได้แซดนะเว้ยว่าผีดุตอนนี้ก็ค่ำมืดแล้ว ไฟฉายส่องทางก็ไม่มี
งั้นใช้แผนดาบนั้นคืนสนองโอเคมะ มันขว้างมา มันก็ขว้างคืนไปมั่งดิ
ไอ้เข้าท่าเว้ย ไอ้ออสนั่นแหละขว้างเว้ยมันร่างใหญ่แรงดีพอได้ไกลดีอ่ะ
ได้เลยเกลยข้าจะขว้างให้ทะลุหลังคาบ้านเพื่อสนองความซ่าของมันเอง ในออสเจ้าของบ้านเช่าอยากโชว์เหนืออวดหญิงคว้าก้อนอิฐเจ้ากรรมขึ้นมาควงติ้วติ้วเหมือนนักขว้างจากทีมชาติพอควงได้ที่ก็ปล่อยก้อนอิฐลอยหวือจากอุ้งมือ มันลอยสูงลิบ มีสิทธิ์หล่นโครมกลางหลังคาบ้านร้าง นายออสเชื่ออย่างนั้น พรรคพวกของมันก็เชื่อ แต่เรื่องประหลาดพลันเกิดขึ้น ประหนึ่งขว้างก้อนอิฐใส่แบล็คโฮลหรือหลุมดำ มฤตยูอวกาศ ก้อนหินหายต้อมไปอย่างไร้ร่องรอย ไม่มีแม้แต่เสียงหล่นใส่พงหญ้าอันรกทึบ กวนนักเลงตกตะลึงพึงเพริดกับสิ่งที่เกิดขึ้น ความบ้าลดดีกรีลงเกือบครึ่ง ยังไม่ทันเข้าใจว่าเพราะเหตุใดจึงเกิดปรากฏการณ์พิลึกพิลั่น สิ่งน่าอัศจรรย์ยิ่งกว่าพลันอุบัติขึ้นราวกับอิฐก้อนนั้นถูกขว้างใส่แผ่นสปริงดีดที่มีพลังดีดสะท้อนกลับมหาศาลมันลอยลิ้ว ลิ้วฝ่าความมืดเข้ามาใส่กลางกระบาลคนขว้างคือในออสอย่างถนัดถนี
โอ้ยโอ้ยโอ้ย อะไรของมันวะเนี่ยโอ้ย
แรงกระแทก ที่หัวกระบาลในออสมีเสียงดังโป๊กได้ยินชัดเจนเต็มรูหูนักเสพทุกชีวิต ตามด้วยเสียงแห่งความเจ็บปวดที่ในออสแผดดังลั่น อย่างไม่กลัวคอไหแตก หลังจากนั้นบรรดานักเสพทั้งชายหญิงต่างแผดเสียงอุทานแทบจะเป็นเสียงเดียวกัน เมื่อก้อนอิฐก้อนเดิมย้อนกลับมาทำร้ายเพื่อนร่วมก๊วน เลือดอาบหน้าอย่างเหลือเชื่อเหมือนถูกคนร่างยักษ์ฟาดด้วยไม้คมแฝกเข้าเต็มรักจนล้มทั้งยืนลงไปนอนดิ้นปัดปัดปัดกลางสนามหญ้าหน้าบ้าน ก่อนหน้านี้ฤทธิ์ของยาบ้า ทำให้พวกมันไม่เคยเห็นบ้านร้างอยู่ในสายตา ทว่าทันทีที่ความกำแหงหาญของพวกมันถูกตอบโต้ถึงสองครั้งซ้อนๆคำว่าบ้านผีดุจึงมีความหมายกับพวกมันก็ให้แล้ว คนบ้าดีเดือดสุดๆในกลุ่มเช่นในทศกับในแก่ ไม่กล้าด่าทอแสดงความโกรธเกรี้ยว และไม่ใช่ว่ามันเกิดจิตสำนึกดีงามอย่างกระทันหัน หากแต่เป็นร่างในออสที่ยังดิ้นปัดปัดไม่ยอมหยุดนั่นต่างหาก ส่งซิกให้แต่ละคนรู้ว่าบ้านร้างมีผีดุจริงสมคำร่ำลือสามารถส่งแรงเฮี้ยน เข้าจัดการพวกมัน ที่บังอาจอวดเบ่งแสดงตนเป็นผู้มีอิทธิพลขับซอย เมื่อส่างจากตะลึง พลพรรคนักเสพรีบเข้าไปดูอาการของในออส พบว่าไม่ตายแต่ก็เลี้ยงไม่โต บาดแผลกลางหน้าผากทั้งใหญ่และลึกถึงกะโหลกเลือดสดๆไหลพลักพลักราวกับท่อประปาแตก เสื้อผ้าหน้าผมแดงฉานไปด้วยเลือด ความเจ็บอย่างหนักทำเอางิกเกร็งไปทั่วร่างกล้ำกลืนฝืนสู้กับความระบมเสียงแผดร้องเปลี่ยนเป็นกัดกรามกรอดกรอด กล้ามเนื้อทุกมัดบนใบหน้ากระตุกเหมือนคนเป็นสันนิบาตอันเป็นสภาพของความเจ็บปวดที่สามารถเขย่าขวัญมันทุกคนได้อย่างชะงัด
เฮ้ยท่าจะไม่ดีแล้วรีบเก็บขวดเหล้าเข้าไปหลบอยู่ในบ้านก่อนดีกว่า นางไก่ช่วยกันกับไอ้ควรนะประคองปีกไอ้ออสเนี่ยไปปฐมพยาบาลในบ้าน
โอเค
การอพยพดำเนินไปยังแข่งกับเวลา ด้วยไม่รู้ว่าก้อนอิฐลึกลับนั้นจะบินว่อนในอากาศอีกเมื่อไหร่ บรรยากาศภายในบ้านซึ่งมิดชิด มีประตูหน้าต่างเป็นด่านสกัดอันตรายช่วยให้พวกมันใจชื้นขึ้นเริ่มถอนใจอย่างโล่งอกกล้าออกความเห็นเกี่ยวกับสิ่งลึกลับประมาณว่าอะไรกันแน่ที่บอมก้อนอิฐใส่พวกมันถ้าเป็นผีเฮี้ยนตามคำร่ำลือ ทำไมไม่สำแดงร่างหลอกหลอนตามธรรมเนียมของผีสางล่ะ นายแก่เคยไปเที่ยวบ้านญาติที่อุทัยธานีแต่ยินหลวงพ่อเจ้าอาวาสของวัดแห่งหนึ่ง เล่าให้ฟังเกี่ยวกับผีดุ ที่มีคนบังอาจไปรบกวนความสงบสุขสำแดงความเฮี้ยนด้วยการใช้ก้อนอิฐก้อนหินระดมขว้างหลังคาบ้านทั้งคืนแถมขว้างติดต่อกันหลายคืนจนหมอนั่นไม่เป็นอันกินอันนอนตกค่ำก็ไม่กล้าโผล่หัวพ้นประตูบ้านโผล่เมื่อไหร่ ก็ต้องเจอการขว้างด้วยก้อนหินเมื่อนั้น หมอนั่นเป็นญาติกับท่าน หลังจากโดนผีเล่นงานจนทนอยู่ไม่ไหวต้องเผ่นมาลี้ภัยที่วัดและร้องขอความช่วยเหลือจากท่านสมภารจนเรื่องร้ายๆสงบระงับไป แต่ไม่รู้ว่าสงบลงได้แบบไหนเนื่องจากหลวงพ่อไม่ได้คุยโวโอ้อวดสรุปให้ฟังเฉยๆเท่านั้น ทุกอย่างก็จบลงได้ด้วยดี ผียุติการขว้างปาหลังคาบ้าน
ผีบ้านร้างถ้าจะเฮี้ยนแนวเดียวกับผีที่เมืองอุทัย พรุ่งนี้พระอาทิตย์ขึ้นเห็นอะไรอะไรชัดหน่อย ข้าจะลองบุกเข้าไปดูในบ้านร้างให้มันชัดเจนไปเลยว่า ฝีมือผีหรือว่าคนกันแน่
เจอขนาดนี้ยังอยากลองดีอีกหรอวะฮะเพื่อนฝูง
ไม่ใช่ลองดี ถ้าผีทำกันแล้วไป แต่ถ้าเป็นฝีมือคนนะ จัดหนักไอ้ออสขนาดนั้น ถ้าข้าเฉยไว้ ก็รู้จะกระไรอยู่ ป่าในคนข้างบ้านเรา คงแอบหัวเราะกันท้องคัดท้องแข็งทำนองว่า เอะอะโวยวายเฮฮากันไม่เกรงใจใคร พอเจอดีโดนผีจัดหนัก หนีเข้าบ้านกันแทบไม่ทัน
ในแก่อายุ40เศษ มากกว่าใครเพื่อนในก๊วนการอวดเก่งอวดกล้า ก็เพื่อแก้ตัว ที่เสียหมา ตอนโดนขว้างครั้งแรก แต่เมื่อไม่มีเสียงสนับสนุนให้ทำซ่าอย่างนั้นในแก่ก็ยุติการแกว่งตีนหาเสี้ยน ยกเลิกการเป็นคนเก่งกาจสามารถ ทั้งที่ไม่มีน้ำยาอะไร ความซ่าสุดๆจะเกิดขึ้นได้ต่อเมื่อผ่านการเสพยาบ้าถึงจุดพีคเท่านั้น สำหรับนายออสเจ้าของบ้านเช่ากินยาแก้ปวด 3-4 เม็ดในรวดเดียว พอยาออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทก็ง่วงนอนหลับผล็อยไปลืมความเจ็บปวด พวกที่เหลือนั่งพูดคุยกันสลับกับซดเหล้าแบบงานกร่อย ก่อนจะทยอยกันเข้าห้องนอนอย่างเงื่องหงอยหมดพิษสง ทว่า แรงเฮี้ยนของผีบ้านร้าง ไม่ได้จบสิ้นลงเพราะกวนยาบ้า สงบเสียงเอะอะ ห้องนอนของนักเสพหญิง ซึ่งอยู่ฝั่งเดียวกับบ้านร้าง เจอดีอีกครั้งตอนกลางดึก มีก้อนหินลึกลับบินฝ่าความมืด โจมตีกระจกหน้าต่างแบบบานเกล็ดเกิดเสียงพลงเพลงดังสนั่นตอนตีหนึ่ง โชคดีเหลือหลาย ที่ไม่ใช่ก้อนอิฐยักษ์หนักเป็นกิโลกิโล มีขนาดเท่ากับกำปั้นเด็ก 3-4 ก้อน ทะลุกระจกผ่านมุ้งลวดโดนหัวนักเสพหญิงวัยรุ่น ขอให้ปูดโปนโนบวมไม่ถึงขั้นแตกเลือดโชกอย่างในออส แต่ก็เรียกเสียงวิดวายดังสนั่นในความสงัดเป็นออกจากห้องแทบไม่ทัน นักเสพชายก็พลอยกระโจนออกจากห้องมาด้วยเหตุการณ์ ครั้นเห็นสภาพหัวปูดของฝ่ายหญิงเต็มตาก็น่าเสียไปตามๆกันไม่กล้าด่าทอเป็นการโต้ตอบ แรงเฮี้ยนของผี เพื่อไม่ให้โดนจัดหนักยิ่งกว่านี้ อันที่จริงพวกมันทั้งกวนยังเป็นเด็กเพิ่งจะโตแต่เสียเด็กเพราะริอ่านเสพยาบ้า เมื่อไม่มีฤทธิ์ยาบ้าอยู่ในตัวลำพังดื่มเหล้า ไม่ทำให้มันซ่าเกินมนุษย์ไปได้ นาทีนี้มันแต่ละคน คิดถึงบ้านจนจับจิตจับใจ เท่าที่หนีออกมาจากบ้านมามั่วสุมกับในออสก็เพราะ ความหลงผิดเห็นกงจักเป็นดอกบัวกว่าจะรู้ตัวอีกทีก็เสพติดยาบ้าอย่างหนักกันซะแล้ว เดชบุญที่ยังไม่ถึงขั้นเสี้ยนยาจนถอนตัวไม่ขึ้น เนื่องจากวัยรุ่นมีรายได้น้อยต้องรอความเมตตาจากขาใหญ่ทั้งสามคือในทศในแก่ กับในควร ซึ่งเป็นมิจฉาชีพในคราบเด็กพาณิชย์มีรายได้ยังงามจากการตัดช่องย่องเบาชาวบ้าน ส่วนยาบ้ามีราคาแพงมากสามหัวโจกแบ่งให้เสพครั้งละขาสองขาเท่านั้น คำว่าขาคือสัดส่วนของยาบ้าต่อ1 เม็ดสามารถแบ่งออกเป็น4ส่วนเรียกแต่ละส่วนว่าขาเนื่องจากอดีตของมันคือยาม้าม้ามีสี่ขาคนเงินน้อยแบ่งเสพทีละขาก็อร่อยเหาะ ทำให้เกิดความบ้าต่อประสาทความรู้สึกได้รู้พอสมควร สรุปสั้นๆพวกมันเหล่าลิ้วล้อบริวารในกวน ยกเว้นสามหัวโจกแล้ว ยังเป็นนักเสพขั้นสมัครเล่นไม่เข้าข่ายมืออาชีพ มีกรรมวิธีหลายอย่างที่ช่วยให้อดยาบ้าได้อย่างชะงัด หลังจากโดนผีเฮี้ยนบ้านร้างฝั่งตรงข้ามจัดหนักในคืนแรก ส่วนคืนต่อๆมาอีก 3-4 คืน เจอแค่ถูกขว้างหลังคาบ้านคืนละหลายสิบครั้ง เหมือนทำสงครามประสาทสร้างความหวาดผวา จนพวกวัยรุ่น ไม่เป็นอันหลับอันนอนกัน สามหัวโจก ก็ไม่มีแก่ใจออกไปตัดช่องย่องเบาหาทุนทรัพย์มาซื้อยาบ้าจากเอเย่นประจำซอย พวกเด็กพาณิชย์ปีหนึ่งเลยถอดใจทยอยเก็บข้าวของกลับบ้านใครบ้านมัน สามหัวโจกก็เลยงานกร่อย อพยพตัวเองไปอยู่ที่อื่นปล่อยให้นายออสกับเมียวัยรุ่นคือนางไก่อยู่ในบ้านเช่าต่อไปตามลำพัง แต่สองผัวเมียก็อยู่แค่สิ้นเดือน พอน้ำหมงผัวของแม่ เอาค่าเช่าบ้านมาจ่ายสองผัวเมียก็เล่าให้แกฟังว่าเกิดอะไรขึ้น หน้าตาในออสถึงเสียโฉมป่านนี้ ฝ่ายน้ำหมง เคยได้ยินกิตติศัพท์ความเฮี้ยนของผีบ้านร้างหนาหู ตกลงคืนบ้านให้ญาติ ที่ว่าย้ายไปอยู่หมู่บ้านจัดสรร ญาติจะปิดประกาศขายหรือให้คนอื่นเช่าก็เชิญได้ตามสะดวกแต่น้ำหมงจะพาสองผัวเมีย ไปเช่าบ้านหลังใหม่อยู่ที่ไหน ผู้เล่าเรื่องให้ฟังก็ไม่ทราบเหตุการณ์ที่ต่อเนื่องจากนั้น เรื่องราวความเฮี้ยนและนักเสพยาบ้าก็มีเพียงเท่านี้